วันนี้ผมจะมาเปลี่ยนโช้ค pcx นะครับ แบบไม่ต้องถอดเฟรมนะครับทุกคน เราจะเปลี่ยนยังไงไปดูกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คโชบิแท้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเตรียมนะครับประแจเบอร์สิบสี่แล้วก็เบอร์สิบสองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยครับ เริ่มแรกเรามาถอดข้างล่างออกก่อนนะครับทุกคน ถอดออกสองข้างเลยนะครับ จากนั้นมาถอดตัวบนออกนะครับทุกคน ข้างขวาดันไปข้างหน้านะครับ อ่า ในที่สุดก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับ หนึ่งข้าง วางไว้ก่อนครับ ข้างนี้ก็ถอดออกเหมือนกันนะครับทุกคน ข้างนี้ก็จะถอดง่ายหน่อยนะครับ อ่า ออกมาสองข้างนะครับ จากนั้นเราก็นำโช้คที่เราต้องการเปลี่ยนมาใส่ได้เลยนะครับทุกคน ให้เพื่อนๆนะครับ ดูตัวเกลียวด้วยนะครับ ให้ตัวเกลียวหันเข้าข้างในนะครับ อ่า ฝั่งนี้จะไม่มีเกลียว ฝั่งนี้จะมีเกลียวนะครับทุกคน เราก็ไปใส่ข้างบนก่อนนะครับ แล้วก็ล็อกให้แน่นได้เลยนะครับ เอาพอตึงมือนะครับเพื่อนๆ ที่ใส่ก็ไม่ยากนะครับ เราล็อกข้างบนแล้วเราก็ ดันขึ้นได้เลยนะครับเพื่อนๆ อ่า เราจะใส่ข้างนั้นก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าจะล็อกไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ยังไม่ต้องหมุนแน่นก็ได้ครับ อ่า แล้วก็ใส่ข้างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ ดูเกลียวด้วยนะครับทุกคน เอาเกลียวหันเข้าไปข้างในนะครับ อ่าและนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนโช้ค pcx นะครับ ด้วยวิธีไม่ถอดเฟรมนะครับเพื่อนๆ ใครที่สนใจโช้คนะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้คโชบิแท้นะครับเพื่อนๆ สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะครับ